มีงูมีงูหรือเปล่าเฮ้ยเตือนภัยพวกเราถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งไปยังตัวไม่เสร็จ ยัง ยังตัวไม่เสร็จ อย่าเพิ่ง พี่แกเอาตายังดุเลย โอเค มา ตัวช่วยปลอมบทที่สองตื่นเถอะวันนี้เรามีงานยุ่งเราอยู่ที่ชายแดนนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมโฟก xaszix เราก็มาอยู่กับเกม Contraband Police หรือด่านตรวจสุดตึงกับพ่อหนุ่มไว้จอนั่นเองซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจออะไรกันบ้างนะแต่ก็ ต้องเจอแหละแต่เหมือนจะต้องทำงานกันก่อน ตั้งแต่เริ่มกันเลย อ่าอันนี้ก็คือรถสีน้ำตาลที่แบบว่าเป็นเบาะแส แล้วก็คนขับอายุห้าสิบเอ็ดแล้วก็ สงสัยคนขับที่ไม่ได้หยุดตรวจเมื่อวานจะพยายามข้ามพรมแดนนั่นเองอายุ ไม่ใช่อายุสิ ทะเบียนรถ โอ บี แซด โอเคครับ มาคันแรกกันเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามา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 คันแรกกันเลย โอ้โห หนวดเขาเฟิร์มขน
Solek.
ขนจากโครก ขอตัวเอกสารด้วยนะครับผม
Ilio, Odsabik Saraszta?
จำเป็นจริงๆหรือจำเป็นครับผม เดินเข้าไปได้เลยมั้ง อ่าชื่อพีท เอ่อโคเบนโคเบนลฟ <laughs> หนักอีกแล้วทุก part ชื่อตัวละคร โอเคหุ้ยชื่อไม่ตรงครับทุกคน
Vec to wasza handlu?
ตัวนี้เป็นตัว U ส่วนตัวนี้เป็นตัว O ชื่อไม่ตรงไปหนึ่งเอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้โห คนนี้หนวดเฟิร์มคนนี้เขาแพะ <laughs> ไม่ตรงไม่ตรงหน้าก็ไม่ตรงโอ้โห หน้าไม่ตรงใหญ่เลย เออโถส้วมเอามาสอง เดี๋ยว
Szolek.
ดูสิ อ่าเอาลมมาก่อนเลย
Akro nurmajes menotsa.
คุณก็แค่ทำให้ฉันเสียเวลาไม่เสียเวลาหรอกคนที่ทำเสียเวลาคือตัวนายเองที่ไปโกนหนวดมา หรือปลอมตัวมาก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขอ ดูก่อนว่ามีสัญลักษณ์งงงูหรือเปล่าเป็นชาวแก๊งหรือเปล่า โอเคไม่มีนะครับทุกคน เดี๋ยวให้คนนี้คืนสินค้ากันก่อน
Ada. Arosko Wariszu.
แน่นอนสหาย คืนก่อนครับคืนก่อนเดี๋ยวเราขอตรวจรถกันก่อนนะรอบๆโอ้โห ไฟท้ายแตก อืม ไฟท้ายแตกเราดูฝากระโปรงก่อน มีอะไรไหมครับมีอะไรแปลกปลอมไหมหรือเปล่า ไม่มี ฝั่งนี้ล่ะไม่มีครับ อืม อะไรใต้ลงใต้โละในกรงในเก๊หรือเปล่าไม่มีครับ เบาะเบาะเป็นงูหรือเปล่า อืมสงสัยต้องเชิญออกจากรถ เดี๋ยวลองไปตรวจไฟบอกฝั่งนู้นอยู่ เออแล้ว อย่าอย่าให้ที่นั่งของฉันสกปรกโอ้โห ว่าเราสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเพิ่งอาบน้ำมา ไม่มีเลยอ่ะไม่มีสาระอะไรเลยแต่หน้าไม่ตรงครับแต่โถส้วมตรงรายการสินค้าตรงครับ ยังไงก็ไม่ผ่านคนนี้ หมายเลขหนังสือเดินทางตรงไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลย หมายเลขหนังสือเดินทาง ซี สอง โอ้โหหมายเลขหนังสือเดินทางก็ไม่ตรงครับ ไปคนเนี้ย วันหมดอายุอะไรยังไม่ตรวจเลยลืมเลยอะตรวจยังวะ ยังไม่ตรวจยังไม่ตรวจ โอเควันหมดอายุได้ครับ ระเบียบการเข้า เอ เค ไม่ได้ครับ ไป กลับไปเพราะหนวดเฟิร์ม จับติดคุกได้ไหมโอ้โหมีสิ่งอะไรมีสิ่งอะไรแลกเปลี่ยนบ้างโอ้โห ดูซิเราขายอะไรได้บ้างโอ้โหไม่มีอะไรขายได้กำไรเลย ไม่ดีเลยนะเนี่ยไป เอ้ยเดี๋ยว ขอตรวจรถอีกรอบหนึ่งครับทุกคน ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะมีงงงูอยู่ อืมละเอียด ทุกซอกทุกมุม ทุกซอกทุกมุม อือฮึ อือฮึ อย่ายืนบังอย่ายืนบัง ทุกซอกทุกมุมแล้วไม่มีอยู่ครับทุกคนจริงๆ โอเคไป ไม่อนุมัติ ไม่อนุมัติครับ อืม ไป
Barasto sipka.
คุณกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ไม่ไม่ไป วันหลังอย่า อย่ามาเพิ่มหนวดเพิ่มเขาอย่างงี้ มันไม่ดี ปิดฝากระโปรงหน้ารถด้วยนะ โอเคมาคันต่อไปครับ สวัสดีครับผมมาทุกอะไรมาเนี่ย สวัสดีครับสวัสดี ขอตรวจเอกสารหน่อยนะครับ
Iliot Sabik Saraszta?
สิ่งนี้จำเป็นจริงหรือทำไมทุกคนชอบถามอย่างนี้มันจำเป็นสิ ชื่อบรอย อ้าวกลุ่มผู้ถูกทอดทิ้งโอ้โหไอ้นี่ไอ้หัวหน้าเราก็พูดไอ้นี่ก็พูด
Terrora!
อะไรกลุ่มผู้ถูกทอดทิ้งออไกมีส่วนร่วมในเรื่องของคนอื่นอีกแล้วพวกนั้นไม่เพียงใส่ร้ายรัฐบาลอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน แต่น่าจะแบบว่าค่อนข้างข้างการเมืองอยู่ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าของอะไรขายโอ้โหขายมันฝรั่งได้ไปกำไรสองเอาครับ กำไรสองบาทก็เอาเอาหมดจังหวะนี้
Eto at obarstny teresny.
นั่นเป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องมาพูดสิ่งดีทั้งนั้นอะมาเอกสาร ชื่อบรอย โรเมโนวิกโรเมโนวิกเอ่อชื่อตรง อาคาดิสตัน โอเค วันหมดอายุล่ะโอเคตรงหน้าหน้าตรงครับ ชื่อชื่อตรง แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางหกเจ็ดห้า เอช สามศูนย์แปด เฮ้ยสามแปดศูนย์สาม ตรงสัญชาติอาคาดิตันเดี๋ยวขอตรวจรถก่อนนะครับ มาดู กันเถอะ อืม มีอะไรไหมครับ มีมันมีงูหรือเปล่าเฮ้ยเตือนภัยพวกเราถูกโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งไปยังตัวไม่เสร็จ ยัง ยังตัวไม่เสร็จ อย่าเพิ่ง โอเค มันขับกลับออกไปแล้ว มันไม่ได้เข้าไปโอ้โหโจรเยอะจัด โอ้โห ไอ้ไอ้นี่หัวรถสดไอ้นี่หัวรถสด โอเค โอ้ยโอ้ย โอเคหนึ่ง สอง สาม อุ้ยยิงไปโดนเลย โอ้โห โอเค อืมนี่ไกลมากโอ้โห มีระบงระเบิดกันด้วย มันเป็นพวกไหนวะโจมตีเราวะเนี่ยโอ้โห reload หนักแม่นปืนเราได้สัญญาหนักแม่นปืนไงล่ะ คมคม เฮ้ย โอ้มีกลุ่มแก๊งของโอเบอรานคอฟกับกำปั้นโลหิตนั่นเอง ไอสารเลวพวกนี้โอเบอรานคอฟกำลังโจมตีเราอีกครั้ง ครั้งนี้คุณรับมือได้แต่ระวังการโจมตีอาจจะรุนแรงขึ้น ยังจะรุนแรงขึ้นกว่านี้หรอ โอ้โห อะไรพวกนี้ไม่แตกตื่นเลย โอเคดีนะครับลูกค้าไม่หาย มาครับมาครับ ตรวจเข้าเมืองกันต่อแต่คันตะกี้เพ่นแนบ ไปอย่างไว ดีได้ทำการค้าขายกันก่อน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้บัญชาการขอตรวจเอกสารหน่อยนะครับผมเอาล่ะหวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยหวังว่างั้นเช่นกัน
Opoka
นกพิราบขาวช่วยเพื่อนร่วมชาติของฉันมาหลายปีไม่มีอาวุธอยู่ที่นั่นหรอก พรรคของคุณกำลังโกหกเพื่อทำให้ประเทศของฉันอ่อนแอไปเรื่อยๆอ๋อน่าจะเป็น เรื่องการเมืองสัญชาติซาลารี่กับเอ่อประเทศเรานั่นเอง เดี๋ยวขอตรวจชื่อก่อนหน้าตรงจอนตรงคริสเตลอะไรก็ไม่รู้ จี เอช แอล รอนติกรอนติอืมชื่อตรงครับ อ๋อหมายเลขหมายเลขหนังสือเดินทาง เก้าสิบแปด คิว คิว ห้า คิว แปดสอง ตรงครับ หน้าตรงหมายเลขเอ่อวันหมดอายุ โอเคครับตรง ไม่มีอะไรเลย ที่น่าสงสัย ชื่อก็ตรงแต่เราขอต้องขอตรวจรถกันก่อนนะครับผม อ่ารบกวนลงจากรถหน่อยนะครับผม
Atma
แน่นอนฉันจะออกไว้แล้ว ไม่ชอบไอ้การแบบว่าขอแล้วเปิดประตูกระแทกเราเลยจริงๆนะเนี่ย อืม โอเค เข้าไปตรวจในรถกันก่อน อือหือ หางูครับมาหางู มีอะไรไหมไม่มีนะ ไม่มีครับทุกคน เบาะไม่มีงูอะไรทั้งนั้น เบาะนี้ล่ะ ไม่มีครับ สะอาด นี่เปิดไฟอะไรอ่ะ อ๋อ เปิดไฟหน้ารถ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวขอตรวจซอกล้อตรงนี้ ไม่มี ท้ายรถ อือฮึไม่มีครับ คลีนมากคนนี้ อย่าบอกนะว่า เอาของไว้ตรงไหนอ่ะ อันนี้ผมตรวจรอบคันแล้วนะทุกคน ไม่มีอะไรเลย นะ
Proprzać duro wasza robota.
ทำงานของคุณเถอะไม่มีอะไรผิดกฎหมายที่นี่หรอก
Ni madre broniezy ta jest.
โอเค เชื่อเชื่อเชื่อ ข้างบนมีไหม โอเค โอเค ผ่านครับผ่าน อนุมัติครับ
Хорошего дайна.
ขอเป็นวันที่ดี เออ เดี๋ยวเราระเบียบการสมัคร โอเค เนื่องจากเปิดเผยความเชื่อมโยงระหว่างพลเมืองของราชอาณาจักร เอ เค กลุ่มอาชญากร รัฐบาลจึงห้ามส่งสินค้าทั้งหมดจากประเทศนี้ ห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่ส่งสินค้าหรือสัมภาระ ก็คือ เอ เค นั่นเองครับ คือ เอ เค ยังไงก็ไม่ได้อ่ะ โอเคครับ ไปกันต่อ ส่วนอันนี้ ก็คือรายการสินค้าต้องตรง สวัสดีครับ อืม อุ๊ย กระจกแตกนะ เนี่ย
Отдайте варежу командиру.
สวัสดีท่านผู้บัญชาการ ทำไมคุณ
Ороска пропшамана, атматур.
กระจกแตกครับผม ชื่อฮาราน ดาวิ ดาวลี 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 อ่า ฮาราน ฮารัน โอเค ดา ดี วี เอ ดี วี เอ โอเค ตรงครับ ชื่อตรง หน้าตรง โอ้ โอ้โห คนนี้หนวดเฟิร์มแล้ว หืม คุณ คุณไปโกนหนวดทำไมเนี่ย คุณไม่ได้อ่าน อ่านไลน์กลุ่มไง โอ้โห หน้าไม่ตรงหนึ่ง ไป หมายเลขหนังสือเดินทางตรงไหม อืม โมกา เอ สามสาม ซี ฮารัน ดาวลิ ดา ฮารัน ดาวลิ อุ้ย ไม่ใช่ โอเค ตรงตรงตรง ส่วนวันหมดอายุ โอ้โห วันหมดอายุหมดอีก โอเค วันหมดอายุหมดสองอันเลยครับ เดี๋ยวเรามาตรวจรายการสินค้าก่อน มามา โอเค
Madre или он хорош?
แค่ระวังโอเคครับ ผมจะระวังครับ อืม ไม่มีของเถื่อนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมขอตรวจของพวกนี้กันก่อนนะ สบู่สองครับแล้วก็ โถส้วม โถส้วมสามไม่มีอะไรอยู่ในโถส้วมเนาะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครใส่อะไรในโถส้วมเลยไม่เคยเจอเลย ในกระเป๋านี้ล่ะเปิดดูก็เป็นเสื้อผ้ากกนอะไรพวกนี้ สบู่ก็ สบู่สองกระเป๋าเดินทาง หนึ่งโถส้วมสามรายการเดินสินค้าตรงครับ แล้วก็เป็นซาลารี่ประเทศซาลารี่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าคนนี้ มีของอะไรเปล่าเดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนนะครับลงไปลงไป ไม่ต้องให้ผมพูดเนาะ อืม ไม่มีสัญลักษณ์งูครับตัวหน้ารถ
Proprzać duro wasza robocja.
ทำงานคุณไปเถอะ
Mi madre broniezi ta jest.
อันนี้บอก แล้ว คำพูดเดียวกัน อืมไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีอะไรเลยจริงๆ เอ๋ ไม่มีครับ อืม คนนี้แปลกๆดูหน้ารถสิ โอ้ยโอ้โอ้โห มาเลย ล็อกก่อน ฟาดก่อน ได้ปลดปล่อยฉันอยู่คนเดียวไม่อยู่คนเดียวไม่ได้จากคนเนี้ย นั่นไม่ใช่ของผมแล้วมันของใครอาวุธเนี่ยโอ้โห เจอแล้วครับหนึ่ง เจอแล้วโอ้โหยิ่งเจอ ยิ่งรามมา ได้โปรดหยุดเถอะ ไม่หยุดตรงนี้โอ้โหได้เลื่อนยศด้วย เราทำงานดีจริงๆโอเคมา อย่าหยุดเลยหยุดเลยอย่าไปไหนครับจ่าจ่าช่วยดูด้วยนะครับผม อันนี้มันเริ่มเปิดเผยมาหมดแล้ว โอ้โห ผมต้องเช็คอีกรอบเลยอ่ะ จริงๆ ไม่มีไม่มีไม่มี มีแต่ฝั่งนู้น มีคนเข้าคุกครับวันนี้ ไปครับวันนี้คุณได้กินข้าวฟรีครับ ไป
Onaja nie tapot.
ไปครับกินข้าวฟรีครับผม ทุกมื้อ มื้อไหนอารมณ์ไม่ดีก็จะไม่ให้ไปเข้าคุก <laughs> เดี๋ยวเราเก็บของก่อน โอเคเราเอาอาวุธอะไรพวกนี้ใส่ไปให้หมด อ่าเดี๋ยวเอาพวก น้ำยาซักผ้าที่เราซื้อมาเทรด เอาไว้กันก่อนแล้วก็ เอ่อ เอาของเถื่อนไปไว้ที่นี้ แล้วก็เอาของเถื่อนมาใส่ในรถครับไว้ไปส่งนั่นเอง อ้าวกดผิด โอเค ส่วนอันนี้ก็มาใส่นี้ให้หมด พวกของใช้ ส่วนแม็กปืนเอามานี้ ขวานเอาไปเผื่ออันนึง แล้วก็กระบองครับ มีด มีดจะหมดแล้ว โอเค ประมาณนี้ ไป ปิด อุ๊ย อันนี้อะไรอะ โทรศัพท์ที่ทำงาน จากนี้คุณไป เอ่อ จากนี้ไปคุณสามารถสั่งซื้อได้จากร้านค้าเคลื่อนที่ของ ของเวส ร้านค้าจะเปิดให้บริการจนถึงสิ้นวันทำการปัจจุบันของ เอ่อ คุณจะพบได้ที่โรงรถตำรวจ เลื่อนระดับเพื่อให้สา เอ่อ สามารถสั่งการส่งตัวนักโทษและขน ขนส่งของเถื่อนได้ เอา ดีเลยนะเนี่ย ก็คือเราต้องพยายามอัปเกรดเพื่อส่งไปนั่นเอง ตอนนี้เรามีอะไรอัปเกรดได้บ้างครับทุกคน เดี๋ยวมาดึง เดี๋ยวเราค่อยมาดูทำงานกันก่อน เดี๋ยวมันจะมืด เขียนก่อน เขียนก่อน แต่พวกนี้เดี๋ยวผมลองปาดดูกันดิ มีของเถื่อนอะไรไหมเนี่ย โอ้โห ต้องกระบองว่ะเนี้ย โอเคดีนะกระบองมาพอดี พวกสบู่ โอเค เป็นแค่สบู่ครับ ไม่มีงู แต่เป็นเพื่อเช็คเพื่อความชัวร์ เป็นสบู่จริงๆ โอเค จ๋าครับ ทำความสะอาดหน่อยครับ เดี๋ยวผมไปรับลูกค้าอีกคนหนึ่งก่อน เขาเรียกลูกค้าหรือเปล่า ก็นั่นแหละ ผู้มาท่องเที่ยวนั่นแหละทุกคน มาอีกคันหนึ่งคันสุดท้ายนะครับ ของวันนี้ โอ๊ย แปลกๆ รถสีเหลือง ทำหน้านิ่งๆ ไม่สบตา
Szolek.
สวัสดีครับ อืม ชื่อ เวอริก เวอริก อ่า ไอบร ไอรา สักอย่างอะ ไอบรา ไอบราอิฟ อืม ไงล่ะ อ่านเนี่ยได้ เวอร์ เวอริก ไอ ไอราดิฟ อืม โอเค ชื่อตรงครับ หมายเลขหนังสือเดินทาง ตรงครับ เก้าเจ็ดแปด เอฟ เดี๋ยวขอตรวจสอบไปตรงนี้ก่อน อุ๊ย แต่ เอ เค ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่ได้ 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 ขนส่งของด้วย ขนส่งน้ำมัน ถังเบียร์ คือไม่ได้นั่นเอง แล้วหน้าตรงไหม โอเคนะครับ หน้าตรงครับ ระเบียบการเข้าไม่ได้แล้วหนึ่ง รายการสินค้าตรงไหม เดี๋ยวต้องไปดูกันก่อน เดี๋ยว ขอดูรอบๆรถก่อนนะครับ อืม เดี๋ยว ขนนี้ด้วย
Akronur masz
คุณก็แค่ทำให้ฉันเสียเวลา
czas.
ไม่เสียเวลาหรอก ก็แค่อยู่ทั้งคืน โอ้โห นี่ไง คิว อะไรสักอย่าง คิว วาย ไม่มีนะ อืม ล้อเงียบ ไม่ได้ล้อเงียบ ล้อแบน โอเค ข้างล่างมีอะไรไหม ลงไป ลงไป ไป เกะกะเนี่ย ข้างในนี้มีอะไรไหม ข้างในห้องเครื่อง โอ้โห เครื่องอยู่ในนี้ไม่ร้อนหรอ ถามจริงๆ อืม ไม่มีอะไรเลยครับทุกคน เดี๋ยวขอดูเดินเดินดูรอบๆไม่มีครับไม่มี เดี๋ยวเรามาตรวจต้องรอนานแค่ไหนถึงจะเข้าได้รอนั่นแหละรอผมตรวจ ผมตรวจนานแล้วทำไมเหรออืม คุณมีอะไรหาอะไรกับผม เกี่ยวกาดเหมือนลุงแถวบ้านเลย เอ่อ อันนี้ก็ไม่มีลายงูครับถัง ไม่มี ถังน้ำมันสี่ ไม่มีลายงูเลย ถังน้ำมันสี่ถังเบียร์สามก็คือตรงครับ แล้วก็ผิดระเบียบการเข้า รายการสินค้าหาตรงหมายเลขหนังสือเดินทางตรงวันหมดอายุตรงชื่อตรงครับ แต่ไม่อนุมัติเพราะผิดกฎระเบียบนั่นเองครับไปอุ๊ยมีสินค้าแลกเปลี่ยนว่ะ โอเคโอ้โหขาดทุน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  โอเคไม่มีอะไรขายได้เลย ไปครับคนนี้อยู่เย็นๆหน่อยนะแต่ก็ต้องขับรถกลับบ้าน กลับที่รถของคุณ เพราะผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์จะบอกนะ เอ่อ ไหนๆก็มันเย็นแล้วนะผมก็สงสารการขับรถของคุณนะ แต่ก็คือเดี๋ยวผมขอส่งของขึ้นรถคุณก่อน
At Maduro.
ผมก็เห็นใจคุณนะขับรถมาไกลอ่ะ คุณขับมาไกลแค่ไหนอ่ะ ร้อยกิโลครับผม ไป คุณก็ขับกลับไป <laughs> ผมไม่อนุมัติ ก็
Atayu siempre.
นี่ยังไม่จบนะยังไม่จบครับอีกยาวครับน่าจะมืดก่อนขับยันเช้า บ๊ายบายครับผม โอ้โห ก็โชคดีครับผม เออขับซิ่งซะด้วย น่าจะหมดแล้วล่ะสำหรับวันนี้โอเค ถือว่ายอดเยี่ยมเราต้องส่งตัวนักโทษไหมเนี่ย ยืนซะ เดี๋ยวผมดู เรามาอัพของกันก่อนนะทุกคนอัพเอ่อค่ายเราหรือ หรือที่พักที่พักอัพเกรดจะเป็นยังไงโอ้โหเป็นบ้านนี่ไง โอ้โหอัพคลังสินค้าก่อนดีไหมหรือ อัพอะไรดีอัพของแวดอะไรรถของแวดอะไรหรือเปล่าในอัพรถ อุ้ยอัพรถได้เท่ขึ้น แต่ก็มีรถเท่กว่านี้ พันสองอุ้ย หืม มันก็อยากได้อยู่นะรถอะ แต่ก็ต้อง แต่ก็ต้อง เอา ที่พักหรือค้างก่อน อืม ผมเอานี้ก่อนละกันทุกคนความจุของคลังครับเพื่อให้ได้แบบว่าเก็บของเยอะๆไว้เทรด ถือว่ามองการไกลในการลงทุน โทรศัพท์นี่อะไรเรียก supply สองร้อย อ๋อมีการเรียก supply ด้วย แต่เหมือนเราจะต้องไปส่งตัวนักโทษเองนะครับทุกคนแต่ตอนนี้มีหนึ่งคนก็ยังเอาไว้ก่อนละกันแต่เราไปนอนกันก่อนนะครับทุกคนไป ไปนอนกันดีกว่าหน้าตาเริ่มง่วงเศร้า เริ่มง่วงซึม หนังสือพิมพ์โอเคช่วยตัวปลอม โอเคครับนอนกันครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้า sleep ค่าบำรุงรักษาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห เงินสะสมเหลือสามร้อยหกสิบหก ถือยังได้อยู่ได้อยู่ เสียค่านู่นค่านี่เราต้องเตรียมเงินไว้ด้วยเนี่ยไม่งั้นเงินเราติดลบแน่นอนเลย คือเงินต้องเหลือๆสหายฉันหวังว่าคุณจะหลับสบายคุณพร้อมสำหรับทำงานอีกวันแล้วหรือยัง จะพูดอย่างนี้ทุกวันเลยไหมเนี่ยก็พร้อมตามทุกวันแหละโอ้โหรถคันแรกมาแล้วครับทุกคนจะเป็นยังไงต่อก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาสักตัวไปก่อนสวัสดีครับรถคันแรกมาแล้วว่ะ คันนี้จะแหกด่านไหมเนี่ยเจอกัน part หน้าครับผม